ครับสวัสดีครับที่เห็นนี้ก็เป็น ว่าน แสงอาทิตย์ แต่บางสถานที่บางแห่งนะครับอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่ง ผมขอใช้ชื่อนี้ตาม ตำราว่านของนายเลื่อนกนหาการนะครับที่ท่านได้ รวบรวมจาก สำนักต่างๆในประเทศไทยนะครับ ว่า แล้วก็สรุปว่าว่านนี้ก็คือว่านแสงอาทิตย์ ว่านนี้นะครับมีประโยชน์อยู่สองอย่างคือเป็นไม้ประดับนะครับเพราะเป็นไม้ที่ไม่โทรมในฤดูแล้งนะครับ แล้วก็อีกอย่างประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในทางอิทธิฤทธิ์ของว่านนะครับ ก็ใช้นะครับในการฝึก กสิณนะครับ ซึ่งก็มีผลเช่นเดียวกันกับ กสิณ10ในพระพุทธศาสนานะครับแต่เป็นกสิณที่ถือได้ว่าเป็นของลัดของหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพิธีการทำก็คือการดูปกติคู่ว่านนี่นะครับการดูวันการดูฤกษ์นะครับคู่ว่านเนี่ยเขาจะใช้ คอนขึ้น15ค่ำนะครับ เดือน5นะครับของทุกปีในการคู่ว่านแต่เนื่องจากว่าว่านแสงอาทิตย์นี้นะครับเป็นว่านที่ไม่โทรมทุกฤดูกาลก็สามารถคู่ได้ทุกฤดูนะครับที่สำคัญนะครับก็เป็นวันที่พระอาทิตย์ ตรงกรดนะครับ ก็ให้แต่งเครื่องนะครับนั่นนะฮะตามรูปภาพที่ผม ทำมาคือแต่งเป็นกระทงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ ขนมดำขนมแดงนะครับเครื่อง สักการะบูชานะครับเทวดานะครับเอามาถึงก็ปู ผ้าปูทาง ใบกล้วยเข้าก็วางเครื่องกระทงเหล่านี้นะครับอัญเชิญเทวดานะครับ มารับเครื่องสักการะบูชานะครับ แล้วก็ ถวายเครื่องสักการะบูชานะครับอัญเชิญมาก็อัญเชิญกลับ เสร็จแล้วก็ขออนุญาตต่อเทวดาผู้รักษานะครับว่านนะครับ เพื่อจะนำมาว่านนี้ไปในฝึกกสิณขอให้สำเร็จในกสิณนะครับหูทิพย์ตาทิพย์ตาม ที่ พระฤาษีจังคะปิละนะครับผู้ให้ยานนี้ไว้นะครับ ถ้ากล่าวถึงตำนานของพระฤาษีจังคปิละนี้ไม่มีใครทราบนะครับว่าเกิดใน ในขับในกันใดนะครับเพราะว่า ในปรกัปนี้นะครับถือได้ว่า เกิดหลังน่าจะเกิดหลังนะครับพระพุทธเจ้ากุตสันตะตามที่ผมสันนิษฐานนะครับเพราะว่าท่านต้องการให้ผู้ที่รู้คุณของพระพุทธศาสนานะครับได้เข้าถึง สมาบัติญาณตัวนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับหลังจากที่เรา ถวายเครื่องสักการะบูชาท่านเทวดาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ทำพิธีการ ปลุกเรียกว่านนะครับนะ ก็ ใช้คาถา อมกุกุนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็ตบไปที่พระแม่ธรณี3 ครั้งนะครับก่อนทำพิธีการขุดนะครับหลังจากขุดได้หัวว่านมาแล้วนะครับ ข้อปากระบ้านอย่าให้เอาพระอาทิตย์นะครับ ตับเอาเรานะครับ ก็นำมาล้างนะครับให้สะอาดอันเป็นแว่นอย่างที่ผม ตามให้ดูนะครับ และหลังจากนั้นก็ไปบดให้ละเอียดและนำมาเจริญกรรมฐานนะครับ เป็น อุกนิมิตขอประทานโทษนะครับอุกนิมิตพุทธอุกนิมิตนะครับให้เกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะใช้ฤทธิ์ของว่านนี้ได้นะครับลองดูครับใครทำได้ ก็เม้นมาบอกด้วยนะครับ ครับขอบ